ผ่านพ้นไปอย่างสุดปังสำหรับงานฉลองเปิดร้าน Frint Stone Headquarters ซอยวิภาวดี หกสิบสอง และถือว่าเป็นการฉลองครบรอบ สิบ ปีของการดำเนินงานธุรกิจความสวยความงามเกี่ยวกับการสัก ภายใต้การบริหารงานของอาจารย์ฟริ้นหรือศรายุทธ วุฒิ ซี อี โอ เลือดใหม่ที่ใส่ใจทุกรายละเอียดของการสักตามสโลแกน สักแล้วรวยหล่อสวยรับทรัพย์ พร้อมกับเหล่าคนดังไม่ว่าจะเป็นหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์ อาร์ตพศุตม์ สายป่านอภิญญา พร้อมสามี วุฒินันทวุฒิ บุญรับทรัพย์ มิวลักษณ์นารา ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง พร้อมปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตแบบเป็นกันเองจากกันนภัทร
ครับก็วันนี้นะครับผมเป็นงาน Grand Opening นะครับอ่า Frint Stone Headquarters วิภาวดี หกสิบสอง นะครับผมก็ดีใจที่ทุกคนมาร่วมงานเนาะโอเควันนี้ก็จะมีกิจกรรมบนเวทีด้วยแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าด้วยครับทำไมถึงเริ่มธุรกิจนี้นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นช่างแต่งหน้าเวลาเจอลูกค้าที่คิ้วไม่เท่ากันหรือคิ้วปลิงอะครับเอาง่ายคือคิ้วปลิงอยากที่จะเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ให้ลูกค้าแล้วก็ช่างแต่งหน้าด้วยเพราะตัวเองเป็นช่างแต่งหน้าแล้วเวลาเจอคิ้วปลิงเนี่ยมันยากมากเลยในการแบบลบคิ้วเนาะก็เลยหาวิธีหรือแบบสรรหาวิธีใหม่ๆในการสักคิ้วพอไปเจอการสักคิ้วแบบลายเส้นเนี่ยเราก็สนใจที่จะเรียนเมื่อสิบปีก่อนนะคิ้วลายเส้นยังไม่มีในประเทศไทยเราก็เริ่มถือว่าเป็นคนแรกๆของประเทศไทยเลยทำให้เราเป็นที่รู้จักแล้วก็แพร่หลายอย่างรวดเร็วก็เลยทำให้มีมาจนถึงทุกวันนี้ถือว่าเป็นผู้นำทางด้านสักคิ้วลายเส้นโดยตรงเลยก็ว่าได้ครับร่ำเรียนก็สะสมประสบการณ์เรื่อยๆครับครั้งแรกก็เรียนอยู่เรียนอยู่ที่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาฝึกมือครับแล้วแล้วก็มีไปเรียนที่เกาหลีครับผมแล้วก็จบหลักสูตรของอเมริกาแล้วก็ประเทศเยอรมันครับก็เฉลี่ยก็เท่าๆกันนะครับเพราะว่าจากคนสักคิ้วสมัยก่อนหรือว่าคนสักคิ้วจากที่อื่นนะครับก็เวลาเขาพลาดมาเราก็สามารถช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ครับที่นี่มีสักคิ้วสักตาสักปากครับสักต่อผมลบรอยแตกลายลิฟติ้งขนตาต่อขนตาแล้วก็นวดหน้าแล้วมีสักลายมือเศรษฐีด้วยครับเพราะว่าประสบกับตัวเองครับเมื่อก่อนนะให้อาจารย์พาดูแลเรื่องลายมือมาประมาณสี่ปีละรู้สึกว่าประสบผลสำเร็จคือขอก่อนหน้านี้ขอเรื่องงานกับเรื่องเงินมาเรื่อยๆมีอยู่ปีที่แล้วอยากลองของก็เลยลองขอเรื่องความรักดูให้อาจารย์สักเรื่องความรักให้สามวันเห็นผลสักวันที่หกกุมภาเนี่ยสักวันที่หกกุมภาก็ไปเที่ยวที่ภูเก็ตครับก็มีคนแบบ เจอเราเดินที่ชายหาด แล้วเขาก็พยายามหาเราจาก location ที่เราเช็คอินในโรงแรม เขาก็ทักเข้ามาเลย แล้วก็แบบหลังจากนั้นก็คุยกันพอคุยกันก็เจอกันบ่อยๆ เพราะเขาเป็นต่างชาติ แล้วก็มาที่ไทยบ่อยๆครับ ก็อยู่มาเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ ก็ที่นี่สักมาที่นี่นะครับผม สักแล้วสวยหล่อรวยรับทรัพย์ครับ ตามคอนเซปต์คือ feedback ดีมาก และลูกค้าบอกต่อเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วตาปาก รวมไปถึงการสักลายมือด้วย คืออาจารย์พาเนี่ยคือเขาโด่งดังในเรื่องนี้อยู่แล้ว มีดารา มีเซเลบการันตีผลงานอยู่แล้ว คือพอเราลองของแล้วเจอกับตัวเองจริง ๆ ในเรื่องความรักเนี่ย เลยดิวมาเลยแบบโอเค พี่พามาเสิร์ฟลูกค้าตรงนี้ให้หน่อยลูกค้าจะได้มาแล้วก็สวยครบจบที่เดียวเลยอ่ามีลงนะหน้าทองด้วยครับ มีลงนะหน้าทองด้วยครับ ใช่ครับผมก็คือดูโหงวเฮ้งให้ลูกค้า แล้วก็ดูความสมดุลบนใบหน้าด้วยครับ เทรนด์คือของเราไม่ได้ดูเทรนด์ของทรงคิ้วครับ ที่ร้านเนี่ยสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยของเราจะเน้นความเป็นธรรมชาติ สักไปแล้วให้ลูกค้าใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ตื่นมาก็มีคิ้ว แต่ก็ยังดูเป็นธรรมชาติครับ ที่จะต้องตึกมีเอ่อที่จะต้องมีตึกนี้ก็เพราะว่าอยากขอบคุณลูกค้าครับทำจะยิ่งใหญ่เลยคือใช้เวลาในการตกแต่งถึง สอง ปีนะครับ เงินที่ลูกค้ามาให้มาทุกบาทเนี่ยผมก็นำมาสร้างความสุขตรงนี้เพื่อตอบแทนลูกค้ารุ่นต่อๆไป หรือว่าลูกค้าที่เคยมาใช้บริการแบบอยากพัฒนาทั้งการบริการทั้งการเอ่อเรียนรู้พัฒนาฝีมือให้ดียิ่งยิ่งขึ้นครับ ให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มที่ได้มาที่นี่ครับก็ลูกค้าที่สนใจนะครับผมส่งรูปหรือ add ไลน์ Official ที่ at frint underscore stone นะครับผมส่งข้อมูลหรือส่งรูปภาพมาปรึกษา หรือถ้าอยากจองคิวก็จองใน ไลน์ Official ได้เลยครับ ต้องจองคิวเท่านั้นครับ เพราะว่าช่างที่นี่ค่อนข้างคิวแน่นครับ สักแล้วสวยหล่อรวยรับทรัพย์ครับ